สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้สิพาพี่น้องมา อัปเดตเลี้ยงกล้วยครับพี่น้อง ปลูกกล้วยมาปลูกยังไง สิได้เขี้ยใหญ่สิได้เขี้ยใหญ่ต้นใหญ่สมบูรณ์ครับพี่น้อง อันนั้นแรกเขาปลูก ก็ ให้ห่างครับพี่น้อง ขุดหลุมให้ลึกลึกประมาณห้าสิบคูณห้าสิบครับพี่น้อง แล้วก็ปลูก ขุดหลุมลึกประมาณห้าสิบครับ ลึกห้าสิบเขาก็ปลูก ปลูกแล้วบานนี้ถ้ามันต้นใหญ่มากเขาก็เอาไว้ต้นหนึ่งครับ ต้นหนึ่ง ลูกมันบ่ให้เกินสองครับนี่คือต้นนี้ครับมันแก่จัดครับ แก่จัดแล้วก็นักครับไม่ค้ำสองอันนี่หักเลยครับพี่น้องเบิ่ง แก่จัดมันใหญ่ครับ อยู่ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบโลครับนี่นี่หักเลยครับค้ำสองอันนี่หักเลยครับกสิตัดแล้วครับ เกษตรผสมผสานนี่ครับดีครับ ปลูกกล้วย สำหรับทุนหน่อยนะครับ ทุนหน่อย ตอนผมมาปลูกทุเรียนใหม่ๆทุนหน่อยแห้งครับบ่มีทุนหรอกครับมีแต่ทุนจ้อน้ำตอนนั้น มีแต่ทุนจ้อน้ำ แล้วก็ อันดับแรกก่อนสิปลูกทุเรียนจ้อน้ำน้ำพร้อมบาน ทุนทุนต่อไปนี่ยังบ่มีทุนสิลงทุเรียนนะครับพี่น้องปลูกกล้วยไว้ก่อน ปลูกกล้วย ปลูกกล้วยแบบสวนนี่นะครับปลูกกล้วยก่อนครับ ปลูกกล้วยเต็มไปเลยครับ ปลูกกล้วยแล้วก็ ปลูกกล้วยปีหนึ่งครับ จังจังไหนมาลงทุเรียนครับปลูกกล้วยปีหนึ่งบาทนี่ก็ มีเงินก็จังขายกล้วยแน่ก็จังซื้อเบี้ยทุเรียนครับซื้อเท่าละหาเบี้ยสิบเบี้ยครับมาปลูกครับบ่ได้ซื้อเท่าเดียวครับสวนนี่ครับบ่ได้ปลูกเท่าเดียวครับพี่น้อง ปลูกหลายรอบครับ มีรอบรอบหนึ่งนะครับสิบเจ็ดเบี้ยรอบหนึ่งครับนอกนั้นก็ เท่าละหาเบี้ยสิบเบี้ยสิบต้นครับมาปลูกครับ บ่ได้ปลูกเท่าเดียวครับ ซื้อสะสมมาเรื่อยๆครับ บ่ได้ปลูกพร้อมกันครับปลูก ซื้อแต่ละสามต้นก็มีสี่ต้นก็มีครับมาปลูกไปเรื่อยๆครับเดือนหนึ่งปลูกไปน้ำสองเดือนปลูกไปน้ำสินะครับพี่น้อง บ่ได้ปลูกเท่าเดียวเท่าเดียวสำหรับทุนหน่อยนะครับ นี่คือจังสีนะพี่น้อง กล้วย เสียแถงใหญ่บ่ยากครับนี่ มีเขี้ยหนึ่งกับสีลูกขึ้นมากกับประมาณสองครับบ่ให้มีเกินครับถ้าเกินให้กับปาดออกบ่ปาดออกกับคูดออกครับพี่น้อง ครับ นี่ต้นนี่ก็สิขุดส่งลูกค้าอยู่พี่น้องลูกค้าเพิ่นสั่งไว้เพิ่นสิมาเอาเองดอกนี่ ต้นนี้มันมีนออยู่ครับนี่นี่โจงไว้นี่ มันมีอยู่ สี่ครับกับต้นแม่มันหาต้นไหนก็สิขุดออกครับกับมันเหลือสองครับ ถ้ามันแก่ก็สีแทนตัวนี้ไว้นะพี่น้องครับ บันถ้ามันใบอัน กล้วยให้สมบูรณ์ถ้ามันใบแดงๆแบบนี้ก็ตัดออกครับซอยอย่างนี้ก็ตัดออกนี่มันได้ตัดครับ ครับ ตัดออกครับตัดให้กล้วยสมบูรณ์นะพี่น้อง ตัดให้กล้วยสมบูรณ์ตัด ก้านมันแห้งแบบนี้ตัดออกครับ แล้วก็ห่างครับแต่งก้านแต่งหยังดีๆครับกล้วยก็สมบูรณ์แล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ปลูกอยู่แดนนะครับแนวแดนนี่ตัวนี้กำลังออกปีครับนะ ตัวนี้ก็สิมีลูกอยู่ประมาณ นอหนึ่งครับนะ ตัวนี้ออกล่างออกปีครับ นี่ก็ใหญ่สมบูรณ์เบิดครับกล้วยครับ เทคนิคการปลูกกล้วยใหญ่สมบูรณ์ อันดับหนึ่งก็คือขุดหลุม เลิก ห้าสิบคูณห้าสิบปลูกครับ อันดับสองมากอะ ระบบน้ำครับน้ำนี่ ให้ใส่เป็นระบบสปริงเกอร์พี่น้อง น้ำกับปัญหาหลักคือกันครับของปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วยกับระบบน้ำก็ให้เป็นสปริงเกอร์ครับเปิด หดเว้นมือครับวันเว้นวันครับนี่นี่ตัวนี้ก็สีได้ขุดออกอยู่แล้วครับมัน มันมีซีนะครับสีจงไว้สองครับ หดน้ำวันเว้นวันครับระบบสปริงเกอร์ถ้าเป็นระบบสาย พี อี บ่ผ่านครับปลูกกล้วยบ่บ่ได้นะปลูกได้อยู่แต่มันทำไมบ่ใหญ่ครับน้ำบ่พอครับ น้ำบ่พอ คือน้ำพอนี่ก็ต้องเป็นสปริงเกอร์ครับหด วันเว้นวันครับเพราะว่าระบบฮากกล้วย ไปไกลครับ ถ้าบ่ใส่สปริงเกอร์ก็เป็น พวกเพิ่นปลูกหลายๆก็เป็นสายน้ำพุ่งก็มีครับตัวนั้นสิได้สบายครับ น้ำพอครับแต่ว่าถ้าน้ำหัวน้อยๆนี่ใส่เงานี่บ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 ่รอดครับหน้าแล้งมากนี่แห้งครับ ใบก็สิแห้งลงครับ คือน้ำบ่พอครับ รากกล้วยนี่ไปไกลเลยพี่น้อง กาดมันหอดใส่รากหอดหันครับ คิดเบิ่งพี่น้องกาดเบิดนะสองฟังนะครับ จะแบบเป็นบางคือยังว่าให้ปลูกห่างสามเมตรครับสามคูณสามนี่แหละเพื่อให้ต้นมันสมบูรณ์นะพี่น้อง ต้นสมบูรณ์ครับ ปลูก สามคูณสาม ห่างบ่ผิดครับ บานนี้ก้านมันก็แต่งออกครับอย่าให้มีแบบเต็มเลยครับเขาปาดออกปาดออกถ้ามันใบสวยเนี่ยก็ปาดออกพี่น้อง ปาดออกครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้ง ตัวนี้ยังไม่ได้ออกเบิดอยู่ครับกล้วยมันก็ยังมีอยู่ครับแต่ปลาทุเรียนครับ แล้วก็ยังไงครับ สังเกตเบิ่งกล้วยอยู่นี่สิ นอก็สิมีนอเดียวครับพี่น้อง นี่ นอสิจงมานอเดียวครับยังแซมอยู่ทุเรียนอยู่ครับแต่ว่าปีหน้าก็สิเริ่มออกเบิดดอกพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังเอาไว้อยู่ครับ เพราะว่าเอาไว้ย้อนหนังเพราะว่าตัวนี้ยังเป็น เป็นอาหารเป็นเป็นทุนเลี้ยงทุเรียนอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าทุเรียนทำมาได้ขาย อันดับแรกเขาขายกล้วยมาเลี้ยงก่อนครับ ทุเรียนนี่ก็ ถือว่าเป็นพืชที่ว่าใส่ทุนหลายพี่น้อง ทุนหลายทุนหลาย ทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งบำรุงนะพี่น้องว่า ทุเรียนมันสามปีมันจังสี่ ได้ผลนะพี่น้อง เราต้องหาทุนมาจุนเจียมัน จุนเจียก็คือกล้วยนะพี่น้อง นี่ นี่ก็ยังไงครับแต่ละเขี้ยนะครับ แต่ว่าเขานอเขาก็ไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง นี่ไอ้ครับพี่น้อง ครับกล้วยปกตินี่ ทุเรียนสามปีที่เขาสี่ปีปีนี่ สวนอื่นเพิ่นเอากล้วยเบิดแล้วครับแต่ว่าสวนนี้ ยังอยู่ครับ เอาไว้ พืชดูแลพืชอยู่ครับอ่าก็เป็น สวนส่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับกล้วยก็ยังยังยังแน่แต่ว่าปีหน้าก็สิเริ่มมาออกเบิดแล้วพี่น้อง เพราะว่าทุเรียนมันใหญ่แห้งนะ บาดนี้ ถ้าถ้าอันมันบังแสงนะครับพี่น้องถ้าทางไหน การกล้วยบังกับหน่วยก็สิบ่จับกิ่งกับบ่ดีครับ จำเป็นต้องเอาไว้ครับเพราะว่าเพิ่นยัง มีการเลี้ยงดูทุเรียนอยู่ครับ เลี้ยงทั้งอาหารทั้งปุ๋ยทั้งหยังอยู่ครับปีหน้าก็ยัง จะออกครับสำหรับผู้เพิ่นมีทุนหลายก็ บ่ต้องเอาไว้เพิ่นปลูกอยู่ปีสองปีเพิ่นก็เอาออกเบิดแล้วครับพี่น้องแต่ว่าอย่างนี้ ก็เอาไว้ก่อนครับเลี้ยงทุเรียนนะพี่น้องครับ ปลูกกล้วยสลับกันเวลาให้น้ำให้หยังกะ ความซุ่มมันกะ บ่เปลืองนะพี่น้องนี่กล้วยตัวนี้กล้วยหอมทองครับ บางหันนี่กล้วยข้าววานิชครับนี่ เกษตรผสมผสานครับ นี่ครับตอนนี้ก็หดน้ำอยู่ครับ ช่วงนี้หดน้ำอยู่ประมาณ ยี่สิบนาทีครับสองวัน เปลี่ยนสองมือครับทุเรียนช่วง เป็นลูกนี่นะครับ นี่ครับ ทุเรียนกำลังเป็นลูกได้เดือนหนึ่งครับพี่น้อง ว่า สิอยู่ซ้ำใดครับหน่วยอาจสิบ่งามครับ มันหลายลูกครับวันในแตงครับ ช่วงนี้มากักตัวอยู่สวนก็ว่าได้ครับพี่น้อง เกษตรผสมผสานนี่ดีหมองนี้แล้วครับพี่น้องตอนเฮากักตัวนี่ เฮากักตัวบ่ เฮาดีอย่างหนึ่งเฮามี อย่างหน่อยเฮาก็บ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับมะละกอส้มตำ บักพริก ผักแต่ละอย่างครับนี่ก็บ่ค่อยได้ซื้อนะครับซื้อเป็นบางอย่างครับ สำคัญตอนเรามากักตัวเป็นเกษตรผสมผสานนี่ครับ ตอนโควิดนี่นะครับดีแห้งครับ มาเฮ็ดผสมผสาน ผักเขาก็มีหลายอย่างครับอยู่นี่ ตะขอกตะไคร้ ใบมะกรูดมะนาว ผักดอกผักติ้วครับ มีหอดไข่มดแดงครับวันนี้ไปแง่ครับ อยู่นี่มีหอดไข่มดแดงนะพี่น้องวันนี้แง่อยู่ มีหลายห้างอยู่ครับ เอามาเลี้ยงไว้ เอามาเลี้ยงไว้เดี๋ยวพาไปเบิ่งเอามาเลี้ยงไว้ใส่ <coughs> ใส่ต้นมะเงาะพี่น้อง ใส่ต้นมะเงาะมันก็อยู่กับมะม่วง นี่มันในแง่อยู่ครับหลายห้างอยู่ ถ้าเหมือนได้ขึ้นอย่างสิมาแง่นะพี่น้องนี่ มันอยู่กับมะม่วงครับเอามาเลี้ยงไว้นี่ นี่ครับมีแต่ห้างใหญ่ๆครับนี่ มือนั้นล่องๆเคาะเบิ่งแล้วมีไข่อยู่ครับนี่นี่แหละครับ นี่คือมาเลี้ยงเอาเอาหมูแดงมาเลี้ยงใส่ก็บักม่วงครับ ทั้งมีก็อยู่ก็บักงอพี่น้อง เกษตรผสมผสานนี่ ตอนมากักตัวนี่ ประโยชน์หลายอย่างครับเอาเผ็ดมีคุยาง มี บักพริกบักฮุงมะนาว กล้วยยังเขาก็บริซื้อมันครับพี่น้องเขาอาจจะซื้อเป็นบางอย่างครับพี่น้อง กล้วยบริซื้อครับหลายครับช่วงนี้ออกหลายแห้งครับพี่น้อง นี่ครับกล้วยเต็มเลยครับช่วงนี้ ช่วงนี้ยุดครับยุดลานก็ยุดครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สีข้อจบไปซ้ำนี่นะมื้อนี้ก็เทคนิคการปลูกกล้วยครับ เกษตรผสมผสานครับ อยู่ได้ยั่งยืนแน่นอนครับ ครับสวัสดีครับ